สวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่องวิทย์โฟล์คกะซองวันนี้ผมจะมารีวิวการใช้แต้ม เอ็ม แลกหน้ากากอนามัยแบบผ้านะครับผมของทาง m 150 นะครับผมว่ามีแบบไหนกันบ้าง และใช้แต้มเท่าไหร่บวกเงินเท่าไหร่นะครับผมในการแลก เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยครับผม หน้ากากผ้าอนามัยแบบผ้ารุ่นพิเศษ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับผมของทาง เอ็ม ร้อย ที่ก็จัดให้แลกขึ้นนะครับผม จะมีหน้ากากผ้าอนามัยที่หน้ากากอนามัยแบบผ้ารุ่นพิเศษ ลายแชมป์โลกอันนี้เป็นลายรุ่นล่าสุดครับผม จำกัดสิทธิ์ แลกสองชิ้นต่อหนึ่งคนนะครับผมกดแลกหนึ่งครั้งแลกได้หนึ่งชิ้น จะใช้แต้มเอ็มแค่สิบแต้มนะครับสิบแต้มนะครับผม สิบแต้ม บวกเงินอีกสามสิบบาทนะครับผม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นหน้ากากอนามัยแบบผ้ารุ่นพรีเมียมนะครับผม พรีเมียมรุ่น Limited Edition ก็ใช้แค่ สิบแต้มบวกเงินอีกสามสิบบาทนะครับผม รุ่นพรีเมียม Limited Edition นี้จะเป็นตัวเก่านะครับผมลายจะ ไม่เหมือนตัวใหม่นะครับผมแล้วแต่คนชอบจะเป็นลายแบบเรียบๆนะ ส่วนรุ่นพิเศษลายแชมป์โลกจะเป็นลายแบบเหมือนลายแบบไฟนะ แต่ตอนนี้ผมก็มีอยู่ยี่สิบแต้มนะ ผมจะชะผมจะ เรียกว่ารีวิวผมจะแลก แยก อย่างละหนึ่งครับผม ผมจะแลก รุ่นพิเศษลายแชมป์โลกกับ รุ่น Limited Edition ครับผมทั้งตัวเก่าตัวใหม่นะ เดี๋ยวผม กดเข้าไปดูเลยครับผม รายละเอียดมันก็ มันเป็นเนื้อผ้า ที่เขาใช้ในการพิมพ์เป็นเนื้อผ้าเพอร์มาฮิวก้านะ ช่วยเพิ่มคุณสมบัติในการระบายอากาศได้ดีเยี่ยมนะครับผม ส่งมาแบบ อี เอ็ม เอส นะครับผมก็ถือว่าส่งมาดีอยู่นะ ก็ใช้เวลาตอนสั่งเสื้อมันประมาณ สองอาทิตย์นะครับผม แต่นี้ไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่านะครับผม มันให้โอนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะโอนให้เขาเลยครับผม ผมจะโอนผ่าน เคแบงค์ ครับผม โอ้เดี๋ยวมันช้ามากเลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการโอนเสร็จแล้วครับผมผมโอนผ่านทาง เค-Bank นะ เราจะกดเข้าไปเลยครับผม มันขึ้นมาอย่างเงี้ยผมให้เราแนบรูปใบเสร็จชำระเงินครับผม ถ้าเราไม่มี เค-Bank ในการโอนนะครับผมเราก็ไปโอนตู้ได้นะครับผมโอนตู้แล้วก็ถ่ายรูปนะ เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปแล้วก็แนบรูปเข้าไปนะครับผม หรือชำระง่ายก็ผ่านเซเว่นก็ได้ครับผม การจ่ายเงินนะ นี่ผมก็ทำการโอนเสร็จแล้ว ผมก็แนบรูปลงไปนะครับผม แล้วกดยืนยันนะ คุณได้ทำการแลกหน้ากากอนามัยแบบผ้ารุ่นพิเศษลายแชมป์โลกสำเร็จ มันก็จะมีสถานะการจัดส่งอยู่หน้าประวัติของเราครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ ผมก็กลับสู่หน้าหลักก่อนเลยครับผม จากตอนแรกผมมียี่สิบแต้มนะตอนนี้มันก็หักไปแล้วแหละสิบแต้มเหลืออีกสิบแต้ม ผมก็จะมาแลกอีกรุ่นหนึ่งครับผมเป็น แบบผ้าพรีเมียมรุ่น Limited Edition นะรุ่นเนี้ยผมจะแลกมา อย่างละหนึ่งชิ้นนะ ใช้สิบแต้มเหมือนกันนะผมสิบแต้มบวกเงินอีกสามสิบบาทนะผม ก็กดเข้าไปเลยครับผม ส่วนตัวเก่ามันก็จะเป็นลายแบบเรียบเรียบนะครับผม ส่วนข้างก็จะเป็นแบบสัญลักษณ์ m หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะครับผม m หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ก็บวกเงินสามสิบบาทเหมือนกัน ก็ส่วนเนื้อผ้านะรายละเอียดเนื้อผ้าก็จะเป็นเนื้อผ้าเพอร์มาฮิวก้า ช่วยเพิ่มคุณสมบัติในการระบายอากาศได้ดีและมีน้ำหนักเบาทำให้ผู้ใส่ไม่รู้สึกอึดอัดนะ ก็ใช้เนื้อผ้าเดียวกันนะครับนะครับผมในการผลิตนะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและเพิ่มลวดลายสีเหลืองโดดเด่นสไตล์ m หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ใส่แล้วดูเท่พร้อม เพิ่มพลังฮึดสู้ในทุกสถานการณ์นะสถานการณ์โควิดก็ ยังสู้ได้หรือเปล่านะถ้าใส่ไปผมว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะ ใส่หน้ากากแล้วรู้สึกแบบมีพลังอะไรอย่างงี้นะผมว่ามันก็ไม่ใช่นะ ก็จำกัดการแลกหนึ่งคนต่อสองชิ้นนะครับผม แล้วก็กดแลกหนึ่งครั้งได้แค่หนึ่งชิ้นนะผมแต่ ทำการแลกได้สองครั้งครับผม ผมก็ จะทำการแลกเลยนะครับผมกดแลกไปเลย ก็ชื่อที่อยู่ก็เหมือนเดิมนะครับผม ซาซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะ ทำการแลกเลยครับผม เลขที่บัญชีชื่อบัญชีก็ตามเดิมนะครับผมที่อยู่ตามเดิมนะ ผมก็ทำการโอนเสร็จแล้วนะครับผมผมก็ แนบรูปการชำระใบเสร็จเลยนะครับผม ยืนยัน ก็ทำการแลกเสร็จแล้วนะครับผมหน้ากากอนามัยแบบผ้ารุ่น Limited Edition m150 สำเร็จนะ ผมกดกลับสู่หน้าหลักเลยครับผม ทีนี้ผมก็จะเข้าไปดูข้อมูลนะผมว่าผมได้แลกอะไรไปบ้างนะ ไปที่ข้อมูลของฉันเลยครับผม แล้วกดเข้าไปที่ประวัติการใช้แต้มเอ็มนะ มันก็จะมีประวัติบอกอยู่ครับว่าสินค้าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะตรวจสอบสลิปที่เรา โอนเงินไปเมื่อกี้แหละว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่ผมได้ทำการแลกเมื่อครั้งก่อนนะครับผม ก็ได้ทุกตัวนะทำการแลกนะครับผม ส่วนตอนนี้มันอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่มันยังกดเข้าไปดูได้ครับนะครับผมถ้าเขาทำการจัดส่งแล้วเราสามารถกดเข้าไปดูได้แล้วมันก็จะมีเลข อี เอ็ม เอส นะให้เราเช็คว่าถึงไหนถึงไหนนะครับผม แต่ตอนนี้มันอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะ เดี๋ยวค่อยวันหลังจะ มาดูอีกทีว่าขึ้นสถานะไหนแล้วนะครับผม ถ้ายังไงสินค้ามันมาถึงยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับผมว่ามัน สวยจริงหรือเปล่านะครับผมตามที่ผมได้ดู ได้รีวิวไปนะครับผมจากทาง m150 นะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งถ้าได้รับสินค้าแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ